สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องนงเยาว์ Channel สารพันวันว่างๆอีกแล้วนะคะ วันนี้นงเยาว์จะพามาดูตลาดไก่ค่ะ มาสำรวจตลาดไก่ในตลาดนัดนะคะ ว่าไก่สดที่ขายในตลาดนัดก่อนไหว้เจ้าเนี่ยค่ะ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะเริ่มต้นกันที่เท้าไก่เลยค่ะ เท้าไก่ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ตามมาด้วยโครงไก่ค่ะ โครงไก่เนี่ยจะขายกิโลกรัมละยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่บ้านค่ะ ตัวนี้นะคะเหลือตัวเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องในนะคะ เครื่องในไก่เบทาโกค่ะ สดๆจากฟาร์ม แหมกระสือเห็นก็คงจะยิ้มเลยนะคะ ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทค่ะอันนี้แบบ เออ มันจะเป็น เรา เราเห็นถุงนะคะ ถุงที่เขาเขียนมาสดๆร้อนๆเลยอะค่ะ เบทาโกก็จะมีหัวใจตับ เอ่อ เครื่องในต่างๆนะคะ ไก่เนื้อก็จะกิโลกรัมละเก้าสิบบาทนะคะ แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นไก่อบน้ำผึ้งค่ะ แต่อันเนี้ยจะไม่ใช่เบทาโกนะคะ ก็จะเป็นไก่เนื้อธรรมดาค่ะ เป็นไก่อบน้ำผึ้งตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไม่ใช่ของเบทาโกนะคะ ย้ำอีกที เนื้อสะโพกค่ะ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทค่ะ โอ้ สดๆเลยนะคะ ดู skill ของพ่อค้าค่ะ คล่องมากเลย เออ เขาขายอยู่คนเดียวนะคะ ที่นงเยาว์ไปถ่ายทำนี่ หยิบคนเดียว แพ็คคนเดียว ชั่งกิโลคนเดียว คล่องมากลูกค้าก็เริ่มเยอะขึ้นค่ะ เข้ามามุงในร้านเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ นงเยาว์สั่งตีนไก่ไว้ก็ใช่ว่าจะได้เลยนะคะ ก็ไปยืนรออยู่สักพักใหญ่ๆเลยค่ะดูพ่อค้าช่างช่างตวงตวงวัดวัดก็เพลินๆไปนะคะ ดูเขาทำอย่างคล่องแคล่วก็เออน่าเราน่าจะทำอาชีพค้าขายบ้างก็ดีนะคะนงเยาว์ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของนงเยาว์นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ